ไปต่อกันที่ อี พี สอง กันเลยมหากรรมเรารักรถเกี่ยวไทยงานนี้แม่สาวบอกเลยยิ่งใหญ่อลังการแล้วน้องเจฟก็ขอขึ้นทุกคันเลยทีเดียวเชียวดูอย่างคันนี้ที่น้องเจฟขึ้นสีเท่
ไอ
smart ไม่เบามีหน้าจอซะด้วยงานนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาฉุดกระชากลากลูกน้องเจฟเหลือเกินจะขึ้นคันนู้นจะขึ้นคันนี้เอาเป็นว่าสรุปหัวหน้าช่างเจฟเนี่ยเขาขึ้นทุกคันไถคันนี้ก็เท่สุดๆฉุดไม่อยู่โอ้โหไทยเจริญคันช่างโอ้มองสุดลูกหูลูกตาไม่ใช่ฟ้าแลบนะแต่เป็นรถเกี่ยวโอ้โหเรือมาบเชียวแต่ละอู่นี่มาวางเรียงกันโอ้โหแม่สาวบอกเลยว่าเลทเนี่ยเงาวับ
ไอ รถ โอ้
อี พี สอง อี พี นี้แม่สาวบอกเลยว่ามันยาวหน่อยเพราะว่ารถเกี่ยวเนี่ยโอ้โหเยอะเหลือเกินก็จะเดินรอบงานไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถปั่นนารถตัดข้าวดีดหรือรถสิบล้อก็ยังมีพ่อเจมส์นี่ก็ไม่สนใจใครถ่ายวิดีโออย่างเดียวพ่อเจมส์บอกโอ้โหงานใหญ่อลังการมากมีแต่รถสวยๆถูกใจทั้งนั้นเลยเดินไปเดินมาพ่อเจมส์บอกโอ้โหถูกใจไทยเจริญอีกแล้วเดี๋ยวขอขึ้นสักหน่อยพอถูกใจเท่านั้นแหละม้าก็เข้าสิงเลยไอ้คทาทองแล้วก็จะโกยข้าวลูกเดียวคนที่งานเขาก็มองมองเขาก็คงจะคิดว่าแหมไอ้ม้าตัวนี้ดีดหน้าดูละงานเนี้ยไม่มีใครผิดใครถูกเพราะหัวหน้าช่างเจฟเขาก็เห็นด้วยขอให้เขาได้ขึ้นทุกคันก็พอดูจากสภาพหัวหน้าช่างเจฟเขาเฮ้อขึ้นทุกคันจริงๆขึ้นจนจะไม่ไหวอยู่แล้วพอเจมต้องบอกว่าให้แม่สาวมาผัดมั่งเอาล่ะยังไงงานเนี้ยก็ไม่มีใครขัดใจหัวหน้าช่างเจฟได้แม่สาวก็ขอขึ้นปานเจริญมั่งเถอะเห็นเขาบอกว่าปานเจริญรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นเล็กอุ้มใส่ข้าวสองตันน้อยปากเกี่ยวข้าวกว้าง
เดียว เอา แต่ฉัน
สองจุดแปดห้า เมตรแต่ยังยังยังหัวหน้าช่างเจฟก็ติดใจปานเจริญอะไรคันนี้นักหนาข้องใจอะไรอีกแล้วให้หัวหน้าช่างเจฟก็ขึ้นไปดูอีกสักทีเฮ้อพอลงมาได้ก็เจอ
อาจ ขอ
เอฟ ซี ดักอยู่หน้ารถเกี่ยวบอกผมขอถ่ายรูปกับม้าดีดกะโหลกอีกสักทีเฮ้อเอ้ยไม่ใช่ขอถ่ายรูปกับพ่อเจมส์กับน้องเจฟอีกสักบานพอเดินมาอีกจักนิดจักหน่อยก็มาเจอจักหน่อยเอ้ยไม่ใช่มาเจอ
เธอ
เอฟ ซี ทรงช่างน้องๆน่ารักมากบอกรู้จักพ่อเจมส์เจฟฟี่จอมพลังด้วยเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวพาหัวหน้าช่างเจฟเข้าไปดูรถต่อก่อนโอ้โหรถคันนี้เท่นะดูงัดหัวขึ้นได้ด้วยพอเดินมาอีกนิดก็มาเจอไทยเสงโอ้โหแบบนี้พ่อเจมส์กับน้องเจฟแวะเลยแวะเลยแวะเลยน้องเจฟเขาก็ไม่รอช้าบอกว่าให้ลูกน้องเจฟอุ้มหัวหน้าช่างขึ้นหน่อยเฮ้ยแม่สาวก็ได้ยินน้องเจฟเรียกแว่วๆบอกแม่มาดูนี่มาดูนี่ถูกใจถังน้ำมันรถเกี่ยวไทยเสงเขาเหลือเกินโอ้โหแม่สาวก็นึกว่าอะไรพอลงรถมาไม่ทันไรลากเข้าวัยรุ่นพันล้านอีกแล้วพี่ๆทีมงานนี้เขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีที่นี้พ่อเจมส์ก็ถูกใจเลยแปลงร่างเป็นม้าดีดกระโหลกเต้นดักดักดักอย่างนั้นนั่นแหละไม่ไหวไม่ไหวแม่สาวต้องสั่งให้พ่อเจมส์กับไอ้ลูกน้องคทาทองไปลากตัวน้องเจฟออกมาจุดนี้คือจุดขายเลยแม่สาวบอกตรงๆตรงนี้เขามีขนมให้หยิบกินฟรีโอ้โหทีนี้ก็บันเทิงละไอ้ลูกน้องคทาทองพักพักพักเอาไว้ให้คนอื่นเขากินมั่งสิโอ้โหหวังจะกินให้อิ่มเลยมั้งโอ้แต่เกินคาดรถคันนี้ถูกอกถูกใจน้องเจฟเหลือเกินทำจากเครื่องบิ๊กและสิ่งที่น้องเจฟได้กลับบ้านวันนี้ไม่ใช่รถเกี่ยวหรือรถอะไรนะแต่ได้มังกรกลับบ้านขากลับก็ได้เจอน้องๆ
ไอ้ พอ เลย ฮะ เอาแหละ พัง โอ้ ด้วย
เอฟ ซี ดักอยู่ตรงนี้บอกรู้จักเจฟฟี่จอมพลังด้วยน้องๆน่ารักมากแม่สาวบอกว่าถ้าใครอยากได้สติกเกอร์ก็คือต้องเต้นโชว์ก่อนคงจะคิดในใจรู้อย่างนี้แกล้งไม่รู้จักซะดีกว่าแต่งานนี้สนุกมากเลยขอบอกขอบอก